สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ Live Fashion ครั้งที่ 6 ค่ะ เปิดตัวกันด้วยเสื้อยืดติดแอร์นะคะ ตัวแรกของวันนี้ก็จะเป็นแบบง่ายๆค่ะ ใช้กรรไกรตัดตรงคอเสื้อ แล้วก็คลิปตรงแขนเสื้อ ให้มันเป็นห่วงๆแบบนี้เอาไว้ดึงเล่นนะคะเพื่อนๆส่วนทางด้านหลังเราก็ตัดขึ้นไปเป็นรูปพีระมิดนะคะ แล้วก็ดึงให้มันเป็นเส้นๆค่ะ มันก็จะได้ข้างหลังแบบนี้ เซ็กซี่สวยงามน่ารักด้วยค่ะ ส่วนกระโปรงมินิสเกิร์ตสีดำตัวนี้ พี่ก็แค่ติดสติ๊กเกอร์ลงไปค่ะ หาลวดลายที่ถูกใจ รีดติดลงไปแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะ และนี่คือนางแบบน้องใหม่แห่งวงการ สไตล์บุ๋มบุ๋มค่ะ เป็นชุดแนว DIY นะคะ โดยใช้ผ้ามาคล้องที่คอแล้วก็พันรอบตัวนะคะ แค่นี้ก็จะได้ชุดสวยๆใส่เล่นแล้วล่ะค่ะ เพิ่มความเก๋ไก๋ด้วยตะกร้าสานแล้วก็หมวกปีกกว้าง แค่นี้ก็เลิศแล้วค่ะ ช่วงนี้น้องบุ๋มกำลังสร้างบ้านใหม่นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมแวะไปส่งกระเบื้อง ขนมนมเนยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะทุกคนต่อไปเป็นเสื้อยืดติดแอร์ง่ายๆนะคะ แค่ตัดคอเสื้อออกไปค่ะ ส่วนปลายแขนก็ตัดออกไปเช่นเดียวกันค่ะส่วนชายเสื้อเราก็ตัดเป็นเฉียงลงมาแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็ตัดเป็นเส้นๆ3แถวสลับกันไปค่ะ อีกแบบหนึ่งก็ข้างหน้าปล่อยไว้เฉยๆนะคะ มันเน้นเซ็กซี่สุดเสียวใยแมงมุมด้านหลังแบบนี้ เก๋ๆเท่ๆอย่าบอกใครเลยล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นสไตล์แมวข่วนนะคะเพื่อนๆ เราก็ตัด ให้มันขาดขาดเหมือนแมวข่วนนะคะ แล้วก็ทำเป็นรูพรุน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 ด้วยค่ะ เพื่อนๆก็ดีไซน์แบบเอาได้เลยค่ะ อยากให้ตรงไหนเป็นรู อยากให้ตรงไหนเป็นรอยขาดนะคะ เราก็จัดไปได้เลยค่ะ เราก็แค่หาอะไรแหลมๆมาสะกิดเสื้อนะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วดุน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  แบบนี้ค่ะ ให้มันเป็น รอยเป็นรูใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นค่ะ มันก็จะมีเป็น เยื่อใยของเสื้อ เห็นไหมคะ ก็ดูเป็นศิลปะอีกแบบนึงค่ะ ด้านหลังก็ ทำเป็นรูๆพรุนๆสะพายแล่งไปแบบนี้นะคะ ก็ดูเก๋ไปอีกแบบนะคะ เปลี่ยนจากเสื้อยืดธรรมดาธรรมดา ให้เป็นเสื้อยืดเก๋ๆ ไม่เหมือนใครนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมวิธีง่ายๆค่ะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าสนุกมากๆเลยนะคะ ไปเก็บเสื้อยืดเก่าๆที่เราจะทิ้งแล้ว มาลองทำดูก่อนก็ได้นะคะ เสียหายไปเราก็ไม่ต้องเสียดายไงล่ะคะ แต่ถ้ามันสวยขึ้นมาคราวหน้าเราก็จะได้เอาเสื้อยืดดีๆตัวสวยๆมาทำใส่ได้ค่ะ มาต่อกันด้วยชุดยีนลำลอง น่ารักน่ารักจากสไตล์บุ๋มบุ๋มค่ะ ชุดนี้จะใส่เดี่ยวๆเฉพาะตัวนอกก็ได้ หรือจะเพิ่มความน่ารักเข้าไปโดยการใส่เสื้อสีขาว แขนกระบอก น่ารักน่ารักสไตล์บุ๋มบุ๋มแบบนี้นะคะ สวยเก๋ น่ารักง่ายๆ สไตล์บุ๋มบุ๋มค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันด้วยชุด DIY สไตล์บุ๋มบุ๋มอีกชุดหนึ่งนะคะ โดยการนำผ้า มาคล้องคอนะคะ อาจจะเป็นผ้าขาวม้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือผ้าพันคออื่นๆก็ได้ ก็แค่เอามา คล้องพันไปกับตัวนะคะ แล้วก็ผูก ที่คอด้านหลัง แค่นี้ก็จะออกมาเป็นเสื้อสไตล์นี้นะคะ แบบที่ผมกำลังใส่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ ติดตามและสั่นกระดิ่งรัวๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ